แจ้ ถ้าตื่นแล้วอ่ะอย่าลืมเอายาให้แม่กินด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน สู้ เฮ้ย ทำไมเกิดมามันจนอย่างนี้วะ แม่ก็ไม่สบาย ชีวิตมันจะลำบากไปอีกแค่ไหนวะเนี่ย เมื่อไหรจะสบายสักทีวะ ไม่เข้าใจกับชีวิตจริงๆ เฮ้ย ได้ยาเสร็จแล้วเว้ย เหนื่อยจังเลยเว้ย หิวน้ำก็หิว เฮ้ย
พี่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะ หนูไปเอาน้ำมาให้
โอ้ขอบใจมากครับผม
จ้า
ขอบใจมากแจ้
จ้า พี่หิวไหม พี่นี่มันก็จะเที่ยงแล้วนะ
หิว อืมจริงด้วยสิหิวด้วยเหนื่อยด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้างั้นเรากลับบ้านไปหาอะไรกินกันไหม
อืมเอาสิงานเสร็จแล้วเหมือนกัน
ไป
ไป
เหนื่อยไหมพี่วันนี้
อืมไม่เป็นไรแค่นี้เอง
จริงเหรอ
อืม
แม่จ๋า กินยาแล้วนอนพักเยอะๆนะจ๊ะ <sighs> ยาแม่ก็ใกล้จะหมดแล้ว แม่จ๋า พักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูมา
แจ้ พี่หุงข้าวให้แม่ก่อนนะ เฮ้ย ข้าวจะหมดแล้วสิ ทำไงดีนะ
พี่จ๋าหนูขอโทษ เมื่อวานหนูเป็นคนหุงข้าวหมด แล้วก็ไม่ได้บอกพี่ ยาแม่ใกล้จะหมดแล้ว
สงสัยพี่คงต้องไปรับจ้างแถวนี้แล้วล่ะ
ให้หนูไปด้วยไหม
เราต้องไปเรียนนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วงเนี้ย พี่ไปทำงานหาเงิน มาซื้อข้าวให้แม่ก่อน เดี๋ยววันหยุดอะเราค่อยไปช่วยพี่
จ้า แม่จ๋า เดี๋ยวกินยาหน่อยนะ แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า พี่ออม พี่ออมจ๋า
ฮะ
แม่
แม่เป็นไรเจ๊
แม่ไม่รู้สึกตัว แม่ ลองพาแม่ไปหาหมอดูไหม
ไปไปเดี๋ยวพาแม่ไปหาหมอไป
พี่จ๋า พี่ได้เงินมาไหม
พี่ได้เงินมาสามร้อยยืมป้าข้างบ้านมาได้
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถรักษาแม่เราได้ มีทางเดียวคือต้องส่งแม่เราไปที่โรงพยาบาลใหญ่ แต่ว่ามันต้องใช้ค่ารักษาแพงมากเลยพี่
ไม่มีทางอื่นอีกแล้วเหรอ
มันไม่มีแล้วพี่ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินเขาจะไล่เรากลับบ้าน
เราจะทำยังไงกันดี
พี่ฉันต้องพาแม่กลับบ้านกันละพี่
อืม คงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวไปบอกหมอแล้วพาแม่กลับบ้าน
จ้ะ แม่จ๋า แม่จ๋านอนพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ
จ้า
พี่ เราจะเอาไงดีพี่ บ้านเราก็จน ไม่มีเงินเลยแถมแม่ยังป่วยหนักด้วย เราจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่ดีคะ
สงสัยพี่คงต้องไปรับทำงานที่ในตลาดแล้วล่ะ เอาเงินมารักษาแม่
งั้นให้หนูไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวให้ป้าข้างบ้านดูแม่ไปก่อน แล้วเราก็ไปหาเงินรักษาแม่กัน
จะดีเหรอ
ดีแล้วพี่ เราจะได้หาเงินช่วยกันรักษาแม่
โอเค งั้นก็ได้ จะได้มีเงินมารักษาแม่
ร้านรัตนาซูเปอร์ยินดีต้อนรับครับผมอยากได้สินค้าตัวไหนเอ่ย
เอ่อเฮียครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
พอดีผมมาสมัครงานที่เนี่ยครับ
อ๋อ งานที่นี่มันหนักนะเว้ย จะไหวเหรอ
ปกติผมรับจ้างพวกทำนาขุดดินอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะไหวอยู่ครับเฮีย
แล้วเริ่มงานวันนี้ได้เลยไหม
ได้เลยครับเฮียครับ
ไหวแน่นะ
ไหวครับไหวครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มงานวันนี้เลย
อ๋อได้ครับ เออเฮียครับ พอดีมีน้องผมมาด้วยครับ ขอทำงานด้วยได้ไหมครับ
โอ้ยน้องชายเองมันเป็นตุ๊ดมันจะไหวเหรอวะ
อ่าไม่เป็นไรครับเฮีย ถ้าผมเป็นงานแล้วเดี๋ยวผมสอนน้องเองได้ครับ เฮียไม่ต้องกังวลเลยครับ
อ่า ได้ได้งั้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวไล่จากงานเบาเป็นงานหนักแล้วกันเนาะเดี๋ยวเริ่มงานวันนี้ได้เลยทั้งคู่เลยใช่ไหม
ได้เลยครับเฮียครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว ลองดูแล้วกันอืม
แจ้แจ้ มาหวัดดีเฮียเขาหน่อย
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับไหวนะเราอะ
ไหวจ้ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มงานวันนี้เลยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวทำงานตามพี่แล้วกันเนาะ
จ้า
เฮ้ยมาช่วยเฮียยกของหน่อยดิ เดี๋ยววันนี้เริ่มงานก็เดี๋ยวช่วยเฮียเลี้ยงน้ำมันก่อนแล้วกันยกไปคนละลังนะไหวกันเนาะ
ไหวจ้ะ
ไหวครับเฮียครับ
โอเคเดี๋ยวยกไปเลยคนละลังไว้ตรงนู้นนะเนาะ โอเค
โอเคครับเฮียครับ
โอเคเอาให้ไหวนะเฮ้ย
ครับผม
เออเดินตรงไปข้างหน้าเลยใช่ เดี๋ยวลองใจมันหน่อยเว้ย
เออไอเด็กคนนี้มันลูกใครวะ ขยันเอาการเอางานดีวะ สงสัยพ่อแม่มันสอนมาดี
เอาเฮียไอ้สองคนเมื่อกี้ลูกน้องร้านเฮียเหรอ เมื่อวานก็ไปสมัครงานร้านฉันมาเหมือนกันแต่ฉันไม่รับมันหรอก อีกคนก็หน้าอย่างกระโจรอีกคนก็กระเทยควาย <laughs> โชคดีแล้วกันนะเฮีย
โอ้ท้อง ทำไมเกิดมามันจนอย่างนี้วะ แม่ก็ไม่สบาย ชีวิตมันจะลำบากไปอีกแค่ไหนวะเนี่ย เมื่อไหร่จะสบายสักทีวะ เอาวะ
เอาไว้วันนี้รอดูกัน สองคนมึงจะรอดไหม เสร็จกูแน่วันเนี้ย
หืม พี่ทำอะไรน่ะ พี่ทำอะไร
พี่เจอทองนะ สงสัยคงจะเป็นของเฮีย พี่ว่าพี่จะขโมย
พี่คิดดีแล้วเหรอพี่ ถ้าเกิดพี่ขโมยไปอ่ะเราอาจจะไม่ได้เจอแม่กันอีกเลยนะ
แต่เราไม่มีเงินรักษาแม่เลยนะ
เราค่อยๆทำงานไปก็ได้ พี่ก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าให้เราค่อยๆทำงานกันน่ะ
อืมพี่ขอโทษ พี่จะวางไว้เหมือนเดิมเฮียเขาคงไม่รู้หรอก
คิดได้ก็ดีแล้วจ้ะพี่
อืม กลับไปทำงานเถอะเดี๋ยวเฮียสงสัย
จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเองมาหาเฮียหน่อยดิสองคนอะ โอเค
ว่าไงครับเฮีย
พวกนายสองคนนะมีอะไรสารภาพเฮียไหมเนี่ย
อ่าเฮียครับ แม่พวกผมไม่สบายครับเฮีย ต้องใช้เงินมากๆเลยครับ ผมไปเจอทองเฮียข้างบนตอนจัดของอยู่ครับเฮีย ผมขอโทษเฮียจริงๆด้วยครับ
เออ พวกแกสองคนอะใช้ได้วะผ่านการทดสอบแล้ว รู้ป่ะเนี่ยว่าเฮียเป็นคนเอาทองไปวางเองอะ อย่างเงี้ยดีแล้วเฮียชอบ งั้นเอางี้ แต่เฮียจะสอนว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง มีอะไรก็บอกเฮียตรงๆ ถ้าเฮียช่วยได้ก็ช่วย โอเคไหม
ครับเฮีย
จ้ะ
ขอบคุณมากครับเฮีย
อ่า
ขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวส่วนเรื่องค่ารักษาแม่เนาะเดี๋ยวเฮียดูแลค่าใช้จ่ายให้ ส่วนเรื่องการเรียนน้องเนี่ยเดี๋ยวเฮียก็ออกให้
อ๋อขอบคุณครับเฮียครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
โอเคงั้นแต่ที่เหลือก็ต้องมาทำงานให้เฮียต่อเหมือนเดิมนะ
จ้า
ได้ครับเฮียไม่มีปัญหาครับผม
โอเคงั้นเอาตามนี้
อ๋อครับขอบคุณเฮียมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า ขอบใจนะพี่ที่ทำเพื่อครอบครัวเราอะ
อืมไม่เป็นไรหรอก เพื่อครอบครัวพี่ทำได้อยู่แล้ว